คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา เอ็ม เอ็ม Black ดำที่สุดใน สาม โลกสูตรใหม่ สองพันยี่สิบสาม ของมันต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง เอ็ม เอ็ม Black เท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว วาย ที ทุกคนนะครับคลิปนี้กับช่อง Max my car นะครับก็มาเจอเพื่อนๆกันอีกแล้วครับคลิปดีๆเกี่ยวกับรถนะครับวันนี้มาดูกันกับตัวกรองนะครับอากาศของรถทั่วไปนะครับสำหรับรถทั่วไปครับตัวกรองอากาศก็จะมีทุกคันนะครับไม่มีคันไหนที่ไม่มีตัวกรองอากาศ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกรองอากาศนะครับแนะนำการใช้งานของตัวกรองอากาศนะครับมันก็จะมีขายหลายรุ่นหลายแบบนะครับ อาจจะเป็น part เดียวกันรุ่นเดียวกันเดี๋ยวนี้มันก็มีก๊อปปี้เยอะไม่ว่าจะเป็น part อะไหล่ที่ไม่แท้นะครับหรือเป็นแบรนด์ที่เขาผลิตมาจากไม่ใช่ โอ อี เอ็ม นะครับก็หลายที่ที่ผลิตขึ้นมานะครับมันก็อาจจะ ใช้กัน คุณภาพแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับราคาที่เราซื้อและแบรนด์ที่เราเลือกนะครับในส่วนของราคาก็จะมีราคาที่มันแตกต่างกันไปบางทีราคาถูกไม่ใช่ว่าของที่จะดีนะครับอาจจะเป็นของที่ เกรดต่ำก็ได้เราต้องเลือกคุณภาพที่มันใช้งานที่ เหมาะกับรถเรานะครับสำหรับคลิปหลังๆนะครับกับช่อง Max my car นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมาอธิบาย สาเหตุที่ทำให้รถมันเกิดปัญหาต่างๆการเสียหายในอนาคตเราก็จะมาดูวิธีการป้องกันว่าเราควรจะเปลี่ยนอะไรตามระยะเวลา ของการเปลี่ยนนะครับหรือตรวจสอบบ่อยๆว่ามันไม่สามารถที่จะใช้งานได้ปกติแล้วเราก็ตรวจสอบรถเราประจำนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราขับรถเราก็จะรู้ว่ารถเราเนี่ยมีอะไรที่มันสึกหรอก่อนอันไหนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนหลัง บางทีช่างเขาก็ไม่รู้ครับว่าเราซ่อมอะไรมาบ้างนะครับแล้วเราเปลี่ยนอะไรมาบ้าง เจ้าของรถจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดเกี่ยวกับรายละเอียดของรถเราเองนะครับ สำหรับกรองอากาศนะครับก็ที่ผมซื้อมาเคยเปลี่ยนมาประมาณสัก เจ็ดแปด ตัวนะครับสำหรับเจ้า mitsubishi triton ตัวนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ที่ผมจะให้ดูนะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นแล้วครับตัวนี้มันเป็นกรองอากาศนะครับ ที่ผมซื้อมาล่าสุดนะครับมันจะมีตัว ตะแกรงเหล็กฉีกตัวนี้ครับเป็นสีเงินเงินอยู่ ตัวนี้ครับแล้วก็มาดูตัวนี้ครับที่ผมเคยซื้อมานะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวเก่าที่ใช้งานมาครับอันนี้ก็ สมควรเปลี่ยนนะดำหมดแล้วตัวนี้ข้างในจะเป็น แรกๆจะเป็นสีขาวตอนนี้มันก็ดำหมดแล้วครับก็จะมีคราบเหมือนกับเขม่าดูดเข้ามานะครับมันก็มาติดกับตัวกรองเพื่อไม่ให้ฝุ่นและสิ่งสกปรกครับมันไหลเข้าไปในเครื่องยนต์ อย่างรุ่นนี้นะครับที่ผมซื้อมานะครับมันจะมีตะแกรงฉีกนะครับตัวนี้อย่างที่บอกนะครับตัวนี้ ผมดึงออกนะครับแล้วก็ไม่ให้ใส่ในรถนะครับเพราะว่า ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นอีกผู้ผลิตอีกเจ้านะครับที่ผลิตมานะครับเขาใส่ตะแกรงเหมือนรถรุ่นเก่านะครับที่มีตะแกรงแบบนี้หรือบางรุ่นที่บางยี่ห้อจะมีตะแกรงฉีกเหล็กฉีกนะครับใส่เข้ามาทำไมผมถึงถอดออกนะครับก็คือ อ่าเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับอากาศมันจะไหลจาก ปกติแล้วนะครับอากาศมันจะไหลจากด้านล่างเข้ามา แล้วก็ผ่านกรองอากาศสองชั้นนะตัวนี้จะเป็นกรองตัวล่างแล้วก็ผ่าน เขาเรียกว่าตัวนี้รุ่นรถใหม่ๆจะมีตัวนี้เป็นกรองหยาบนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกรองอีกชั้นนึงปิดเข้าไว้ ก็เพื่อใบไม้หรือจะเป็นเศษกิ่งไม้ หรือเศษฝุ่นใหญ่ๆมันจะไม่เข้า พอผ่านตัวนี้มาได้ก็จะมีตัวกรองตัวนี้ครับฝุ่นดักฝุ่นอีกรอบนึง ตัวนี้ก็ดักเพื่อฝุ่นละเอียดฝุ่นเล็กลงมาหน่อย สำหรับตะแกรงตรงนี้ครับถ้าเกิดใส่เข้ามานะครับ ผมจะดึงออกทุกคันนะครับ ข้อดีของมันในการถอดนะครับตัวนี้ อ่าพออากาศมันโฟขึ้นมานะครับ มันก็จะผ่านตัวกรองสองชั้นมา แล้วมันดันมาผ่านตัวเหล็กฉีกอีกชั้นนึงครับ ตัวนี้ก็ทำให้อากาศมันโฟไม่ดีครับ ตัวนี้ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะว่ามันจะดูดเข้าเครื่องยนต์ไปแล้ว แล้วก็ทำให้ มันขวางทางลมนะตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันจะขวางทางลมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ การไหลบริเวณสี่เหลี่ยมกรองตัวนี้นะครับ มันก็ทำให้อากาศวิ่งเข้ามาไม่ค่อยดี เครื่องยนต์เราต้องการอากาศเข้าไปเติมครับในระบบเพื่อเป็นการจุดระเบิด ในห้องเผาไหม้นะครับ เมื่ออากาศมันเข้าไปไม่ดี แล้วก็ทำให้อากาศไหลเวียนไม่เต็มที่นะครับ เทอร์โบมันก็จะทำงานหนักขึ้น ก็มีปัญหาเรื่องในส่วนของกินน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าเพื่อนๆเคยเห็นรถแต่งนะครับรถแต่งส่วนใหญ่ที่เขาทำให้ทำให้แรงนะครับ ก็คือเขาจะอากาศให้ flow เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับ อ่าที่เป็นกลมๆนะเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ดูตัวนั้นอากาศมัน flow ดีนะครับ แล้วก็เป็นตัวกรองที่เป็นกรองแต่งมากมายนะครับ ที่ราคาจะแพงหน่อย อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ร้อยกว่าบาท หรือบางร้านก็ไม่ถึงร้อยนะครับที่ขายกัน ตัวนั้นก็อย่างชุดแต่งก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะครับ ตัวแต่งตัวกรองแต่ง อันนั้นอากาศ flow ได้ดีนะครับ แต่ว่าต้องดูว่ารุ่นไหนที่ flow ดี flow ดีแล้วกรองฝุ่นไม่ดีนะครับ ตัวนั้นก็ ทำให้เศษสิ่งสกปรกหรือว่าฝุ่นละอองต่างๆ มันเข้าไปในเครื่องยนต์ได้ มันก็ทำให้เครื่องยนต์เสียหายนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว standard ของรถนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เป็นทรงที่เป็น standard ของรถ มันก็ทำให้อากาศมันกรองได้เยอะขึ้น ถึงแม้อากาศจะ flow ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ มั่นใจว่ารถเราไม่พังแน่นอน ส่วนคลิปที่ผมถอดกรองรถนะครับ ผมก็ทำคลิปไว้ แล้วคลิปนะครับ เพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับเพื่อนที่ไม่ย้อนครับ เดี๋ยวผมก็จะ อ่าบอกวิธีง่ายๆครับ ก็จะมีแค่กิ๊บล็อกนะครับ ตรงนี้ครับสองตัวด้านบน เราก็สามารถที่จะดึงออกได้เลยครับ แล้วก็สายเซ็นเซอร์ด้านข้าง ตัวนี้ที่เกี่ยวไว้นะครับ เป็น Air โฟร์ เราก็ ดึงอันนี้ออก แค่นี้ครับ ให้มันหลุดมาได้แล้วก็ มือจับกรองออกได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ มันก็ใส่ไม่ยาก อันนี้จับกล้องไปด้วย แล้วก็ถ่ายด้วยนะครับ ก็ ดูตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ครับสำหรับ Mitsubishi นะครับ ก็จะมีโลโก้ ก็จะมีโลโก้ของแบรนด์นะครับ หรือ part นะครับ ให้อยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าตัว สี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวนี้มันไม่เท่ากัน ถ้าเราใส่กลับด้านมันจะใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าได้จับสองมือก็จะง่ายนะครับ เนี่ยครับใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งสำหรับการใส่นะครับ เช็คขอบดีๆนะครับ ไม่ให้ ตัวแผ่นยางนี้นะครับ มัน อ่ามันเอียงนะครับ แล้วก็ให้มันแนบสนิทกับตัวฝาด้านล่างของกรอง อ่าฝาด้านล่างตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่ารถบางคันนะคือใส่ไปแล้ว เราปิดฝาบนไปนะครับ แล้วประกบกัน มันประกบแล้วทำให้ไอตัวแผ่นยางตรงเนี้ย มันขาด พอมันขาดเสร็จอ่ามันก็วิ่งไปที่ตัวนี่ครับวิ่งไปที่เทอร์โบ แล้วพอวิ่งไปเทอร์โบเสร็จอ่าตัวพลาสติกนี้เข้าไปนะทำให้เทอร์โบมันใบมันแตกนะครับ แล้วก็ทำให้เทอร์โบมันเสียได้นะครับ อันนี้คือข้อควรระวัง ในการใส่กรองนะจุดนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถทุกคันนะครับ มันจะเป็นยางขอบตรงนี้ทุกรุ่น สาเหตุของทำให้เทอร์โบฟังเอเทอร์โบพังนะครับ ก็คือตัวนี้สำคัญเลยครับ นี่เราก็ใส่เขี้ยวล็อกนะครับ เขี้ยวล็อกด้านในเข้าไปนะ ด้านล่างนะครับ จะเป็นเขี้ยวล็อกตรงนี้สองตัวนะครับ เราก็ใส่เข้าไปให้มันเรียบร้อยนะครับ อ่า นี่ครับ ล็อกอยู่ด้านใน อันนี้ก็มันใส่ตัวประกบบนนะครับ เดี๋ยวผมตรวจเช็คอีกรอบนะครับว่ามัน มันเอียงไหมครับ ถ้าไม่เอียงเราก็ล็อกตัวนี้ได้เลย แล้วก็ใส่สายเซ็นเซอร์นะครับ ตัวเป็นเหมือนกับ clamp ล็อก กิ๊บล็อกตัว สาย แอร์โฟ อย่างเดียว สองจุดนี้ อ่านี่ครับไม่ยากครับ อันนี้ก็ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ไม่ยากเปลี่ยนแค่ อ่าไม่เยอะนะครับ อย่างเราไปให้ร้านนะก็อย่างน้อยค่าช่างก็เจอไป สามร้อยถึง สี่ร้อย นะครับ ขั้นต่ำก็ เราซื้อกองมาร้อยกว่าบาทนะครับ เราก็เปลี่ยนเองได้นะครับ ไม่ยาก แล้วทำให้อ่าอากาศมันไหลเวียนได้ดี แล้วก็ทำให้รถมันประหยัดน้ำมันได้ด้วยครับ เปลี่ยนบ่อยๆ อาจจะ สองหมื่น กิโลเปลี่ยนทีก็ได้ครับ ไม่ต้องรอ สี่หมื่น กิโลนะครับ ถ้าเกิดมันดำแล้วก็มี อ่าคราบสิ่งสกปรกเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ